สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจุดพลุกันนะคะ วันนี้เรามีปาร์ตี้กันที่บ้านของลุงช้างนะคะ เอายังคะ
ไปเลยค่ะ
โอเค พร้อมแล้ว
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
เจ๊ทานอะไรอ่ะ ตุ๊กติ๊ก เจ๊ติ๋มมืดมากเลย
ก็ไม่ได้เตรียมตัวก่อนไง วันนี้เลยแบบ
อาหารของเราก็มีอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
<laughs> ปาร์ตี้ของเรามีมาม่า
ออกไปนี่เราขึ้นดอยหรอมาม่า
ปาร์ตี้มาม่า
ปาร์ตี้ใต้เสียงเทียน อ๋อ จับภาพ จับภาพ จับภาพ
พร้อมหรือยัง
มีฟ้าตา
โอ้
โอ้ มีสะเก็ดเล็กด้วย